รายการพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ 1 มิถุนายน 2564 ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟัง เช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นเสียงอ่านจากหนังสือ นิพพานฉับพลันนะครับ หนังสือนิพพานฉับพลันก็ รวบรวมเรียบเรียงโดยอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธ์นะครับ ผมก็อ่านมาเป็นบท วันนี้ก็เป็นบทที่2นะครับ ตอนที่2จบตอนที่2ตอนมี2ตอนนะครับ เขาท้าความตอนที่1สักเล็กน้อยเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ได้อ่านมา ทิ้งท้ายไว้ว่า เหนืออื่นใดมนุษย์ ยังบังเกิดความหลงผิดคิดผิดว่าสิ่งที่ตนบัญญัติจากภาษาและคำพูดว่าเป็นความจริงแท้และต้องปฏิบัติตนตามที่ตนคิดเห็นหรือพูดหรือตามที่ตนรับฟังมาหรือจดจำมาตลอดถึงยังบอกอีกว่า ต้องได้รับ ผลอย่างนั้นอย่างนี้ ทั้งๆที่ความคิดความเชื่อความจำของมนุษย์ ล้วนเป็นมายาและไม่ก่อให้เกิดสิ่งใดๆเลย สิ่งที่บังเกิดขึ้นก็เป็นแต่เพียงสมมุติเท่านั้น นี่คือข้อความตอนท้ายนะครับครั้งที่แล้ว วันนี้ก็จะมาต่อว่าดังนี้นะครับ เมื่อพิจารณาถึงคำบอกเล่าของชาวโลกไม่ว่าชนชาติใดศาสนาใด เช่นมนุษย์คิดว่าหรือเห็นว่าหรือระบุว่ามีเรื่องราวปรากฏการณ์หลากหลายบนโลกใบนี้ตลอดถึงมีสรรพสิ่งมีมนุษย์มีสัตว์โลกมีชีวิต และมีตัวตนของตนที่แท้ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นความคิดปรุงแต่งเป็นการหลงผิด เพราะสรรพสิ่งบนโลกไม่เป็นอะไรมิใช่อะไรพูดกันในวงชาวบ้านว่าสรรพสิ่งเป็นเช่นนั้นเช่นนี้ เพราะคิดเอาเองเช่นคิดว่ามีตนเองและมีผู้อื่นดำรงอยู่อย่างแท้จริงเป็นต้น นั่นก็คือคิดปรุงแต่งว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้หรือไม่เป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนี้และคิดเอาเองว่าตนไม่อาจบรรลุธรรมได้เพราะเป็นคนมีกิเลสตัณหาราคะ ตลอดถึงคิดว่าตนคิดปรุงแต่งฟุ้งซ่าน ตนไม่อาจจะทำให้จิตสงบได้แม้แต่ในวินาทีเดียว เช่นเดียวกับที่บางคนบอกว่ามนุษย์ เป็นคนบาปไม่อาจบรรลุธรรม หรือล่วงพ้นความทุกข์ได้หากปรารถนาที่จะพ้นทุกข์หรือปรารถนานิพพานหรือปรารถนาที่จะบรรลุธรรมเป็นอริยสงฆ์หรืออริยบุคคล ก็ต้องบำเพ็ญเพียรเพื่อละกิเลสตัณหาและ และละตัณหาราคะ ให้หมดสิ้นไปจึงจะประสบกับบรมสุขหรือก้าวสู่พระนิพพาน หรือสู่ภาวะที่จิตว่างไร้ภาวะใดๆความคิดเหล่านี้คือความเห็นหรือข้อปฏิบัติ ตามหลักคำสอนของพุทธศาสนานิกายเถรวาท แต่สำหรับพุทธศาสนานิกายเซนแล้วไม่ได้สอนเช่นนี้และไม่ได้สอนเช่นไรเพราะธรรมะที่แท้นั้น มิอาจจะนำมาแนะนำสั่งสอนหรือบอกกล่าวกันได้แต่ละคนต้องเรียนรู้ต้องเข้าใจกันเองต้องจบกิจด้วยตนเองนะครับ ว่าไปแล้วหากมนุษย์ ต้องการก้าวพ้นทุกข์สู่สุข แล้วก็ต้องก้าวไปหาต้นเหตุแห่งทุกข์ว่าความทุกข์เกิดจากความคิดปรุงแต่งของตนเองนั่นเอง คือตนได้สร้างความทุกข์จากความคิดปรุงแต่งและตนมีความปรารถนาความสุข มากกว่าที่ปรารถนาความทุกข์ก็เป็นความคิดปรุงแต่งอีกเช่นกันนะครับ สำหรับพุทธศาสนา เถรวาทกล่าวว่า มนุษย์มุ่งแสวงหาความสุขด้วยความทะยานอยากและหากต้องการพ้นทุกข์ก็ต้องมีมรรควิธีปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ ด้วยการปฏิบัติตามที่ตนเห็นว่าดีหรือถูกต้องเฉพาะอย่างยิ่งในการทำให้ตนสุขสบายและความทุกข์ใจนั้นตนต้องหลีกเล้นไป ปฏิบัติธรรมในสำนักปฏิบัติหรือในป่าช้าที่สงบสงบ สงัดเงียบจึงสามารถปฏิบัติตนให้พ้นทุกข์ได้ ชาวพุทธเถรวาท ยังบอกต่อไปว่า ผู้ใดมีความหวังที่จะให้สมความปรารถนาแห่งความสุขมากเท่าใด ความทุกข์ก็จะเกิดมากเท่านั้น เช่นเดียวกับบางคนเข้าใจผิดคิดว่าตนได้รับสิ่งของที่เป็นรูปธรรมและนามธรรม คือได้รับวัตถุสิ่งของสมใจอยากหรือตามที่ตนต้องการ ที่จะพ้นจากความทุกข์อย่างสิ้นเชิง เท่านั้นยังไม่พอชาวพุทธฝ่ายเถรวาทบางคนยังกล่าวอีกว่า ถ้าต้องการพ้นทุกข์ต้องบำเพ็ญเพียรเพื่อให้เกิดสติปัญญา เนื่องเพราะพวกเขาเห็นว่าหากมีสติปัญญาแล้วก็ย่อมเห็นถูกรู้ถูกและต้องเข้าใจถูก ที่เรียกว่าต้องมีวิชาต่อสรรพสิ่งตรงกันข้ามถ้าผู้ใดมีความรู้ผิดมีความเห็นเข้าใจผิดมีความเห็นผิดที่เรียกว่าอวิชชาก็จะ ไม่พ้นทุกข์ นอกจากนี้ฝ่ายเถรวาทบางคนยังบอกต่อไปอีกว่าต้องฝึกฝนตนเอง และต้องปฏิบัติธรรมเพื่อให้มีสติปัญญา หรือเพื่อให้จิตสงบปราศจากความคิดปรุงแต่งหรือต้องกระทำอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อให้จิตสะอาดสงบสว่าง หรือที่เรียกว่ารู้ตื่นและเบิกบานในธรรมด้วยการบอกว่าหากปฏิบัติตนให้ ทำให้จิตสงบสว่างสะอาดก็จะเป็นการปฏิบัติธรรมที่ล้ำเลิศ กล่าวถึงที่สุดแล้วความแตกต่างระหว่างพุทธแบบเซน กับพุทธแบบเถรวาทที่เห็นดังเด่นชัดก็เกี่ยวกับทิฏฐิหรือความเห็นเกี่ยวกับตัวตนหรือชีวิตนั่นก็คือ ชาวพุทธเถรวาทบอกว่าต้องปลดปล่อยชีวิตของตนให้เป็นอิสระและบอกว่าการบรรลุนิพพาน คือการทำจิตให้สงบสว่างสะอาดหรือต้องให้จิตเป็นโพธิจิต ส่วน ชาวพุทธนิกายเซนถือว่าการบรรลุนั้นหากจะบังเกิดขึ้นก็เพียงแต่รู้ว่าไม่ต้องบรรลุอะไรและไม่ต้องทิ้งหรือขจัดอะไรจากจิตเพราะจิตเดิมแท้ของมนุษย์และสัตว์โลกมีพุทธภาวะ หรือสว่างสงบและว่างอยู่แล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้จึงไม่ต้องปฏิบัติธรรมหรือกระทำสิ่งใดให้เกิดโพธิจิตหรือ ให้เกิดจิตตื่นรู้และเบิกบานอีกเพียงแต่รู้ว่าสรรพสิ่งเป็นอย่างที่มันเป็น และมันเป็นไปตามธรรมดาธรรมชาติมิอาจเป็นไปตามสิ่งที่สมมุติหรืออุปโลกขึ้น ผู้ใดรู้เช่นนี้ย่อมอยู่เหนือความคิดปรุงแต่งได้ และจะไม่เกิดความทุกข์ใจใดๆ ด้วยเหตุนี้ พุทธศาสนานิกายเซนจึงสรุปว่าจิตมนุษย์ประภัสสรหรือมีพุทธภาวะอยู่แล้วคือมีสภาวะแห่งความว่างเปล่ามาแต่เดิมโดยกล่าวว่าจิตเดิมแท้หรือชีวิตของมนุษย์ว่างเปล่าไร้มลทินไร้สุขไร้ทุกข์ไร้ภาวะสภาวะอีกทั้งไม่ติดยึด หรือมีอุปทานใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทั้งนี้ภาวะดังกล่าวอาจจะเรียกว่าอมตะนิพพานกระนั้นแม้จะไม่เรียกชื่อ หรือไม่อาจจะหรือไม่ให้ความหมายใดๆมันก็เป็นเช่นนั้นคือไม่เป็นอะไรจึงพูดไม่ได้ว่ามันยึดติดหรือไม่ยึดติดกับสิ่งใดเพราะการยึดติดหรืออุปทานเป็นเพียงชื่อเรียก ไม่ใช่ภาวะที่แท้จริงแต่ประการใดนะครับ แต่หากจะให้ความหมาย สภาวะเช่นนี้ก็อาจจะหมายถึงภาวะที่จิตไม่เกี่ยวเกาะกับสิ่งใดไม่ให้ค่าหรือลงความเห็นเกี่ยวกับสิ่งใดกระนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือจิตก็ไม่เป็นจิตชีวิตก็ไม่เป็นชีวิตและไม่เป็นอะไรเป็นแต่เพียงชื่อเรียกว่าจิตและชีวิตเท่านั้น ส่วนพุทธศาสนานิกายเถรวาท ก็พรรณนาหรืออธิบายถึงสภาวะนี้ว่าเป็นสภาพที่จิตว่างหรือสงบหมายถึงภาวะที่จิตไร้เหตุ และผล ที่เรียกว่าภาวะนอกเหตุเหนือผลเหนือเกิดเหนือตาย และเหนือ ไม่มีเหนือ มีนอกสุขเหนือทุกข์ ซึ่งภาวะดังกล่าวเรียกว่าสุญญตาวิหาร หรือสภาวะแห่งความว่างหมายถึงจิตไม่มีอุปทาน และจิตไม่มียึดติดสิ่งใดๆรวมทั้งจิตไร้สภาวะใดๆทั้งสิ้นนั่นเอง เมื่อใดจิตไม่มีและไม่เป็นจิต เมื่อนั้นจิตก็จะหลุดพ้นจากการให้ค่าให้ความหมายและไม่ต้องเอาจิตไปรู้ความเป็นมายาของจิตหรือไม่ต้องเอาจิตไปรู้ว่าจิตเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เพราะจิตเป็นแต่เพียงคำพูดและสื่อความหมายกันเท่านั้นนั่นก็คือจิตหรือใจ หรือความคิดเกิดจากคำพูดและความคิดปรุงแต่งที่กล่าวถึงสิ่งหนึ่งที่ไร้รูปไร้นามไร้ภาวะใดๆคือจิตหรือชีวิต เมื่อจิตไม่มีหรือไม่เป็นจิตและชีวิตก็ไม่ใช่และไม่เป็นชีวิต การที่จะทำให้จิตหรือทำให้ชีวิตบรรลุธรรมหรือฝึกฝนอบรมจิตแม้แต่การกระทำจิตให้สงบตลอดถึงการใช้จิตบริกรรมภาวนาเพื่อให้เกิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดจึงเป็นเรื่องเหลวไหลและไร้เหตุผลอย่างยิ่ง ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ย่อมเป็นสิ่งยืนยันว่าอันความมีความเป็นความไม่มีไม่เป็นเช่นไรของสรรพสิ่งนั้นคือภาวะที่ว่างเปล่าหรือไร้ภาวะแต่ที่มีที่เป็นเกิดจากมนุษย์สมมุติหรือบัญญัติขึ้น จากความคิดปรุงแต่งของมนุษย์เอง หากเมื่อใดปราศจากความคิดปรุงแต่งคือจิตไม่ไปสร้างสิ่งใด ขึ้นมา สรรพสิ่งก็จะอยู่ในภาวะไม่มีไม่เป็นอะไรซึ่งจะเรียกภาวะนั้นว่าว่างหรือว่างจากความหมาย คือว่างจากลักษณะและสภาวะก็ได้ ดังนั้นก่อนคิดนึกปรุงแต่งและก่อนจะสมมุติบัญญัติรวมทั้งก่อนพูดเป็นภาษาออกมาจากปากหรือพูดออกมาเป็นคำพูดภาวะนั้นเรียกว่าพุทธภาวะซึ่งเป็นภาวะแห่งความว่างเปล่านั่นเองและภาวะจิตเช่นนี้เอง พุทธศาสนานิกายเซนเรียกว่าภาวะแห่งจิตเดิมแท้ ผู้ใดบังเกิดความเข้าใจอย่างถ่องแท้และเป็นผู้ตื่นรู้ต่อมายาแห่งจิตคือสามารถเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งว่ามายาแห่งจิตคือภาวะของจิตปรุงแต่งของจิตปรุงแต่งนึกคิด ตามธรรมดาธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตทั้งหลายทั้งปวง และเป็นสิ่งแปลกปลอมจากภาวะจิตเดิมแท้เรียกว่าเป็นความเข้าใจถูกต้องหรือสัมมาทิฏฐิ ผู้ใดเข้าใจถูกต้อง หรือสัมมาทิฏฐิต่อภาวะแห่งจิตเดิมแท้ และประจักษ์แจ้งต่อภาวะนั้นด้วยตนเองจิตของผู้นั้นก็จะสว่างหรือมีสติปัญญาด้วยปรีชาญาณอย่างรู้ต่อสภาวะสรรพสิ่งบนโลกนี้ว่าสรรพสิ่งก็หาใช่สรรพสิ่ง หรือไม่เป็นและไม่มีสิ่งใดดำรงอยู่แต่ประการใดแต่มนุษย์สมมุติเรียกชื่อว่ามีว่าเป็นหรือให้ค่าให้ความหมายซึ่งล้วนเป็นการยืมภาษามาพูดและยืมภาษามาเขียนมาสื่อสารให้เข้าใจซึ่งกันและกันเพื่อการดำรงอยู่ด้วยกันอย่างสันติสุขบนโลกใบนี้ แน่นอนเพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมที่ต้องอยู่ร่วมกันอีกทั้งต้องอิงอาศัยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เพื่อการดำรงอยู่มนุษย์จึงประดิษฐ์คิดค้นภาษาถ้อยคำสำนวนท่าทางมาใช้มากมายสุดคณานับอีกทั้งยังมีการสมมุติหรือบัญญัติหรือให้ค่าให้ความหมายและให้ค่านิยามสิ่งที่ตนคิดนึก หรือสิ่งที่ตนประดิษฐ์คิดค้นและผู้อื่น ยอมรับสิ่งที่จิต ประดิษฐ์และกายกระทำนะขึ้นว่าสิ่งนั้นมีค่าและมีความหมายเป็นที่ยอมรับของผู้อื่นหรือให้เป็นที่ยอมรับของผู้คนในสังคมมนุษย์ กล่าวสำหรับการสมมุติบัญญัติ หรือการให้ค่าให้ความหมายนั้น มนุษย์ให้ค่าให้ความหมาย สิ่งที่ตนกระทำหรือไม่กระทำมากมายสุดคณานับ กระนั้น สิ่งที่ควรกล่าวถึงอย่างยิ่งก็คือ การกระทำทางจิตหรือความคิดนึกปรุงแต่ง นั่นเป็นเพราะความคิดปรุงแต่งนำพาให้กายเกิดมรรควิธีในการปฏิบัติเพื่อความสุขเพื่อความพ้นทุกข์ซึ่งทุกพุทธ ศาสนาทุกลัทธิต้องการให้สาวกของตนพ้นทุกข์หรือเพื่อให้ผู้ปฏิบัติธรรม บังเกิดความสงบสันติทางจิต เช่นให้กำหนดมรรควิธีปฏิบัติตนให้พ้นทุกข์ และบอกว่าหากปฏิบัติตามคำชี้แนะ ก็จะนำพาตนสู่สิ่งที่เรียกว่านิพพานหรือ ซาโตริในภาษาญี่ปุ่นซึ่งภาวะดังกล่าวนี้ ชาวพุทธเซนเรียกว่าภาวะก่อนคิดนึกปรุงแต่ง ทั้งนี้ภาวะแห่งนิพพานอาจจะเรียกภาวะนี้ว่าเป็นความสงบหรือความว่างตามที่ชาวพุทธเถรวาทกล่าวอ้างก็ได้ และจะเรียกเป็นอย่างอื่นก็ได้เช่นกันเดียวกันขอย้ำว่า ความว่างหรือ สภาวะที่ไร้ภาวะเกิดขึ้นก่อนภาวะคิดนึกปรุงแต่งเป็นภาวะที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติ สำหรับจิต ที่มีก่อนการคิดปรุงแต่ง หรือภาวะเดิมของจิตนั้น ชาวพุทธนิกายเซนสมมุติหรืออุปโลกว่าคือจิตหนึ่งจิตเดิมแท้ หรือพุทธภาวะ ซึ่งเป็นธรรมชาติเดิมแท้ของสิ่งทั้งปวงที่มีมาก่อนมีสิ่งทั้งปวงและภาวะแห่งความว่างก็ยังคงมีอยู่ต่อไป ภาวะแห่งความว่างนี้ก็คือจิตหนึ่งจิตเดิมแท้นะครับอีกทั้งจิตเดิมแท้ก็ไม่ใช่อะไรอื่นหากแต่คือความมีอยู่เป็นอยู่ของสรรพสิ่งและความมีอยู่เป็นอยู่อย่างไร้ภาวะใดๆซึ่งภาวะนี้คือสัจธรรม ที่อยู่นอกเหนือคำพูด นอกจากนี้ภาวะที่ตน ต้องเรียนรู้ผู้ใดเข้าใจถูกต้องแล้วผู้นั้นก็จะกลายเป็นมนุษย์ สรุปอีกครั้งว่าการที่สรรพสิ่งบนโลกมีอยู่เป็นอยู่เพราะความคิดปรุงแต่งของมนุษย์ หรือมนุษย์ปรุงแต่งหรือกำหนดคือการให้ค่าให้ความหมายต่อสรรพสิ่งหรือกำหนดชื่อเรียกสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งที่สรรพสิ่งนั้นไม่ได้มีความหมาย หรือมีความหมายก็ไม่ตรงกับชื่อที่กล่าวขานกันแต่ประการใด เช่นเราให้ค่าให้ความหมายสิ่งหนึ่งว่าคือน้ำและเป็นของเหลวไหลเวียนซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นภาษา และคำพูดที่บัญญัติขึ้นเรียกสิ่งหนึ่งสิ่งใดเท่านั้นแท้จริงแล้วน้ำนั้นก็หามีอยู่ทางปรมัตถสัจจะหากแต่มีอยู่ในทางสมมติสัจจะพูดง่ายๆว่าสักแต่ว่ามีชื่อเรียกว่าน้ำเท่านั้นเช่นเดียวกับชื่อเรียกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ทุกสิ่งทุกชนิดทุกประเภท ก็หามีสิ่งใดทางปรมัตถสัจจะหากแต่มีอยู่ในทางสมมุติสัจจะเท่านั้น สรุปนะครับ ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ก็เพื่อที่จะให้เข้าใจถึงสมมุติบัญญัติหรือสมมุติสัจจะ และเพื่อให้เข้าถึงใจถึงสุญญตาและอนัตตาว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่เป็นอยู่เป็นแต่เพียงชื่อเรียกว่าเท่านั้นดังปรากฏอยู่ในพระสูตร ที่ชื่อวัชระสูตรวัชระปรัชญาปรมิตาสูตรหรือวัชระสูตรซึ่งเป็นหนังสือ แนะแนวพุทธศาสนานิกายเซนอีกเล่มหนึ่งที่ผู้เขียนมุ่งจะเผยแพร่ต่อพุทธศาสนิกชนในประเทศไทย นะครับ หมายถึงหนังสือ ที่อาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์เขียนอีกเล่มหนึ่งนะครับ เช่นเดียวกับนิพพานฉับพลันเล่มนี้ชื่อหนังสือนั้นก็คือวัจรสูตรเป็นคำอธิบาย พระสูตร ที่พระเจ้าตรัสไว้เมื่อ 2,500 กว่าปีมาแล้วนะครับในสมัยพุทธกาล ที่ตรัส ไว้ใน วัจระเฉติกาปัจจยาปรมิตานะครับหรือชื่อสั้นๆว่าวัจรสูตรนะครับผู้ใดสนใจหนังสือเล่มนี้ชื่อว่าคัมภีร์อมตะนะครับโปรดติดต่อ ผมได้นะครับตามหมายเลขโทรศัพท์ นะครับ ที่ได้บอกกันประจำทุกค่ำคืนนะครับทุกวันทุกคืนนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้และขออ่าน วลีสั้นๆนะครับที่เป็น ข้อความสั้นๆขั้นระหว่างบทดังนี้นะครับ อะไรๆก็ไม่มีสักสิ่งเดียว ผู้ที่ตระหนักชัดถึงภาวะที่แท้แห่งความคิดปรุงแต่งของจิต ก็อาจเลิกใช้คำพูดเหล่านี้เช่นโพธิหรือนิพพานหรือพุทธภาวะว่าคือความหลุดพ้นผู้ที่ไม่ตระหนักอะไรย่อมมองเห็นว่าไม่มีหลักธรรมอะไรที่สามารถวางหลักเกณฑ์ในธรรมทั้งปวงได้ผู้เข้าใจความหมายที่แท้ว่าอะไรไม่มีสักสิ่งเดียวจิตของผู้นั้นย่อมดำรงอยู่ในความว่าง วงเล็บพุทธะนะครับเอาละครับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับพรุ่งนี้ก็ จะเป็นการอ่าน บทที่3นะครับบทที่3ชื่อว่าพัฒนาการพุทธะแบบเซนเริ่มต้นในอินเดียและเจริญเติบโตในจีนอย่างรากลึกและก้าวหน้าในญี่ปุ่นนะครับ ก็วันนี้ก็ เช่นเดิมนะครับถ้าผู้ใดที่ฟังแล้ว ไม่เข้าใจก็ดีหรืออยากจะสนทนาธรรมหรืออยากจะสอบถามไม่ว่าเรื่องหนึ่งเรื่องใดที่ผมได้อ่านได้ พูดไปแล้วนะครับติดต่อได้ที่หมายเลข 0891260689 นะครับและ 025133279 029397466 นะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ